สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคนะครับ ในการไล่มดออกจากอาหารของเรานะครับ นี่ครับก็เป็นการทอดหมูไว้นะครับ แต่ว่าเอาวางไว้ มดเขาขึ้นนะครับ เราจะทำยังไงให้ มดหนีจากอาหารเรานะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปตากแดดใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการไล่มดออกนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ แดดยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเช้าอยู่นะครับ ผมก็มีเทคนิคมานำเสนอให้กับทุกๆท่านนะครับ นี่ครับก็จะมดขึ้นนะครับ เราไปดูครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ นี่นะครับ เทคนิคผมก็คือจะ เอาไปวางไว้ที่ เตาแก๊สเรานะครับ เราจะวางทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมดเขาก็จะเดินหนีไปครับ เพราะว่าหัวแก๊สเรานะครับ หรือเตาแก๊สเรานะครับ ก็จะ มีกลิ่นของ แก๊สนะครับ ที่เราทำอาหารนะครับ สะสมหรือตกค้างอยู่นะครับ พอมดเขาได้กลิ่นนะครับเขาจะ พากันเดินหนีออกไปจากอาหารของเรานะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องเอาไปตากแดดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเอาวางทิ้งไว้นะครับ5 นาทีนะครับ เห็นไหมครับ มดเขาก็จะเดินออกมาจาก อาหารของเรานะครับ นี่ครับเขาจะเดินออกไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปตากแดดนะครับ เราเอามาตั้งไว้ที่ หัวเตาแก๊สเรานะครับ นี่ครับเขาก็ทยอยเดินลงมานะครับ นี่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อ หลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยๆกันกดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ